คลิปนี้จะมาพูดเกี่ยวกับคู่เลข ศูนย์ หนึ่ง และ หนึ่ง ศูนย์ คู่เหมือนที่แตกต่างกันนะครับ สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Horajarn Channel นะครับ มหาจารย์พลังบวกร้อยล้านนะครับ กับผมชัยชาญ ก้าวมงคลนะครับ กันอีกเช่นเคยนะครับ คู่เลข ศูนย์ หนึ่ง และ หนึ่ง ศูนย์ นะครับ ความเหมือนที่แตกต่างนะครับ แล้วอะไรล่ะที่เหมือน แล้วอะไรล่ะที่ต่างนะครับ เรามาดูเลยครับ คู่เลขนี้นะครับ ประกอบด้วยเลข ศูนย์ และ หนึ่ง นะครับ มาทำความเข้าใจกันที่เลข ศูนย์ กันก่อนนะครับ เลข ศูนย์ นั้นนะครับ จะหมายถึงนะครับ การเปลี่ยนแปลงนะครับ การไม่คงรูปนะครับ โลกของโซเชียลนะครับ หรือดาวมฤตยูนะครับ หรือกราฟไฟนั่นเองนะครับ ส่วนนะครับเลขหนึ่งนั้นนะครับ จะหมายถึงการเป็นผู้นำนะครับ การเป็นอันดับแรกนะครับ เหนือคนอื่นเกียรติยศและชื่อเสียงนั่นเองนะครับ เมื่อรวมตัวกันแล้วนะครับ ระหว่าง ศูนย์ กับ หนึ่ง นะครับ จึงหมายถึงนะครับ คู่เลข ศูนย์ หนึ่ง คือการเปลี่ยนแปลงสู่อันดับหนึ่ง ในโลกของความแปรปรวนหรือการเปลี่ยนแปลงเป็นอันดับหนึ่งในโลกของโซเชียลนั่นเองนะครับ ส่วนคู่เลข หนึ่งศูนย์ นะครับ คือการเปลี่ยนแปลงจากความมีนะครับ เป็นความไม่คงรูปหรือการเปลี่ยนแปลงจากมีเป็นไม่มีนั่นเองนะครับ และอีกอย่างนะครับ เลข หนึ่งศูนย์ นะครับ ยังเป็นกำลังเลขของดาวเสาร์อีกด้วยนะครับ คือเสาร์มีกำลังเท่ากับสิบนั่นเองครับ ซึ่งการที่เสาร์นะครับ เป็นเจ้าแห่งความทุกข์ร้อนนะครับ จึงทำให้คู่เลข หนึ่งศูนย์ นะครับ รับความทุกข์ร้อนนะครับ พลังความทุกข์ร้อนนะครับ ของเสาร์ไปเต็มๆนั่นเองนะครับ มาดูเรื่องของอิทธิพลต่อเรื่องของการงานกันบ้างครับสำหรับคู่เลข หนึ่งศูนย์ และ ศูนย์หนึ่ง นะครับ โดยคู่เลข ศูนย์หนึ่ง นั้นนะครับ เหมาะกับงานนะครับ ที่ต้องใช้การตัดสินใจนะฮะ การนำที่เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวนะครับ ตามใครไม่เป็นต้องใช้ความคิดริเริ่มที่สร้างสรรค์ และรวดเร็วทันต่อสถานการณ์นะครับ ส่วนเลข หนึ่งศูนย์ นะครับ งานที่อาศัยความละเอียดในการทำงานนะครับ อาศัยความอดทนเป็นอย่างสูงนะครับ ไม่จำเป็นต้องรวดเร็วนะครับ ต้องเอาชัวร์ไว้ก่อนนะครับ ไม่จำเป็นต้องนำแบบ ศูนย์หนึ่ง นะครับ ขอให้ให้งานเสร็จตามที่ได้รับมอบหมายก็เป็นพอแล้วนะครับ อีกทั้งนะครับ คู่เลข หนึ่งศูนย์ นะครับ ไม่เหมาะกับงานเป็นผู้นำนะครับ เพราะหากนำแล้วนะครับ จะเกิดปัญหานะครับ ผู้ใต้บังคับบัญชาหรือลูกน้องเนี่ย ไม่เชื่อฟังนะครับ ตกจากตำแหน่งได้โดยง่ายนะครับ หนึ่งศูนย์ นะครับ กระตุ้นให้ผ่านความเหนื่อยยากมากกว่าปกตินะครับ กว่าจะตั้งตัวและประสบความสำเร็จได้นั่นเองนะครับ นะครับ ก็มาดูผลนะครับ ต่อมุมของการเงินกันบ้างนะครับ เลข ศูนย์หนึ่ง นะครับ หารายได้นะครับ ต้องเป็นที่หนึ่งนะครับ ทำยอดต้องเป็นที่หนึ่งนะครับ เป็นสองแล้วจะหงุดหงิดนะครับ ประสบความสำเร็จเพราะเป็นผู้นำนะครับ ในเรื่องของความคิดนะครับและการตลาดนะที่ไวกว่าชาวบ้านเขาที่ไวกว่าคนอื่นรวยกว่าคนอื่นนั่นเองนะครับส่วนคู่เลขนะครับหนึ่งศูนย์นะครับจะหาเงินแบบยากเย็นนะครับกว่านะครับจะบรรลุถึงเป้าหมายนะครับก็ต้องล้มลุกคลุกคลานนะครับเป็นว่าเล่นนะครับประสบการณ์สอนให้เข้มแข็งและอดทนนะครับเงินหาได้แต่จะเอารวยมากๆคงจะยาก พอมีพอกินต้องใช้แรงกาย แรงงานนะครับและความอดทนสูงกว่าคนอื่นนั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของมุมต่อความรักสำหรับคู่เลขศูนย์หนึ่งและหนึ่งศูนย์นะครับ คู่เลขศูนย์หนึ่งรักจะดีต้องได้คนเอาใจเก่งนะครับชอบให้คน take care แต่ไม่ชอบที่จะ take care ใครนั่นเอง เรื่องความรักเนี่ย ต้องบริการถึงเตียงถึงที่จึงจะพอใจและชอบนั่นเองนะครับ ส่วนคู่เลขหนึ่งศูนย์นะครับ เป็นความรักแบบวิตกจริตนะครับ ทุกข์ง่ายเครียดง่ายแบบไม่ค่อยรู้สาเหตุมีรักมักมีทุกข์ คนรอบข้าง take care ไม่ถึงใจเรื่องเล็กน้อยที่ไม่ควรใส่ใจก็ดันเก็บมาทุกข์เก็บมาคิดอีก sensitive กับความรักกับคนรอบข้างแบบไม่ค่อยจะมีผล หรือไร้เหตุผลด้วยซ้ำไป แล้วนะครับทั้งสามมุมมองนะครับมาดูผลสรุปนะครับของคู่เลขศูนย์หนึ่ง และหนึ่งศูนย์กันบ้างนะครับสำหรับคู่เลขศูนย์หนึ่ง คู่เลขนี้นะครับดูจะให้ผลด้านบวกนะครับในหลายด้านมากกว่าหนึ่งศูนย์ ก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับแต่แนะนำว่าคู่เลขทั้งสองตัวนี้นะครับไม่เหมาะใช้แค่จับคู่สองตัวนะครับเหมาะใช้ขยายอิทธิพลนะครับของตัวเลขคู่อื่นนะครับเพื่อเพิ่มพลัง อำนาจไม่ด้านบวกนะครับมากขึ้นหรือไม่ก็ลบมากขึ้นขึ้นไปอีกนะครับเช่นกรณีของเลขหกศูนย์หนึ่งนะครับมักจะส่งผลลบต่อความรักที่ล้มเหลว เป็นต้นนะครับ หรือ อย่างกรณีเช่นหนึ่งหกศูนย์หนึ่งนะครับ จะขยายความสำเร็จและความร่ำรวยเป็นอันดับหนึ่งในโลกแห่งโซเชียลที่ปรากฏในสื่อยักษ์ใหญ่ ระดับโลกนั่นเองนะครับจะเห็นไหมครับว่า พอเป็นสามตัวกับสี่ตัวนะครับความหมายจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับอยู่ที่ว่าเป็นเคสไหน ต้องมาดูหลายขั้นตอนนะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากนะครับกด subscribe นะครับกดติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ